สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับนกอีกแล้วจ้าในช่องกินแซ่บโชว์บายนก เห็นหน้านกก็ต้องนึกถึงความแซ่บความนัวเนาะค่ะมื้อนี้นกสิพามากินตำสะใบนางค่ะอ่า ตำแบบแซ่บๆนัวๆเลยจ้ะผักเครื่องเคียงก็มีหยังหลายมี กวางตุ้งจีนแล้วก็ อ่าถั่วพู ถั่วพูแล้วก็แตงกวา ชะอม ก่อนสิไปกินกันเนาะค่ะฝากเป็นกำลังใจให้นกด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะ โอ้ขอจมจักหน่อยนะจ้ะพี่น้องอยู่ดีๆเพื่อนที่มาติดตามก็หายไปมาจ้ะมากลับมาคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ มาเป็นกำลังใจให้กันและกันแน่เด้อจ้ะเด้อ มาพี่น้องจ๋ามากินกันเลยจ้ะบัดนี้ ตำสะใบนาง แซ่บๆนัวๆเลยจ้ะ อยู่ดีเพื่อนที่ติดตามก็หายไปจ้ะ บ่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุใด มาแล้วจ้ะกลับมาคือเก่าเด้อ มาเป็นกำลังใจให้กันนะ นี่ตำ ตำบ่ได้ใส่น้ำปูจ้ะ แล้วตำก็เอาจัดๆคือเก่าแล้วจ้ะ บ่ได้เฮ็ดคลิปมาสองมื้อพี่น้องเอ้ย ค่ายากอยู่ ก็เลยบ่ลงคลิป มื้อนี้คิดอยากตำสะใบนาง สีชัดบ่จ้ะ ช่วงนี้รถบ่ค่อยติดปานใดจ้ะ ถือว่า ดีอยู่เพราะว่าบางคนเขาก็เฮ็ดงานอยู่บ้านนะจ๊ะ อืม ยอดชะอมนี่ก็เข้ากันนะจ๊ะเนี่ยของเหม็นๆเนี่ย วันสิบ่ได้ลงคลิปแล้วพี่น้อง ยามพี่น้องกินฮอดกันก็เลย โอ้ยลงคลิปจักหน่อยนะ เดี๋ยวสิลืมมันก่อนเนาะ ข่าวโควิดก็เป็นตาย้านนะพี่น้อง หลายคนซุมื้อซุมื้อแล้วก็ มีแบบเสียชีวิตหลายพร้อมเนาะ ระวัดระวังกันเลยนะจ้า ไปใส่กับป้องกันเอาเนาะ บ่มีเม็ดกฐินมาโรยแล้วนะพี่น้อง บ่ได้ไปหาซื้อ ขนมจีนบ่ได้ลวกไว้ ลืมขนมจีนค่ะบ่ได้ลวก อุ้ยชื่อทำเหมือนบ่มีแล้วจ้ะ เคยว่าเขาสิตำกันเป็นหมดแล้วล่ะ ไปแล้วบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งจ้ะ ต้องเผ็ดต้องแซ่บไปหน่อย ซดน้ำจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย ไปละค่ะสำหรับมื้อนี้เราก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นกด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเด้อ สำหรับเพื่อนที่เขามาติดตามเราหายไปกับกลับมาคือเก่าเด้อจ้าเด้อมาเป็นกำลังให้กำลังใจให้กันและกันเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า